กทมครับเขาจะเร่งนะฮะ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับผู้ป่วยติดเตียง
ฮะ ครับผม
คือเขาจะมีทีมเลยนะฮะชื่อว่า Bangkok CCRT
ครับผม
ลงพื้นที่ชุมชนอย่างต่อเนื่องด้วยกัน
อืม
วันนี้ก็มีการประชุมนี้แหละครับกับผู้บริหารคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครนำโดยท่านผู้ว่านะฮะผู้ว่ากทมท่านผู้ว่าอัศวิน
ครับ
นะครับก็บอกมาว่าทางสำนักอนามัยครับได้รายงานผลการดำเนินงานโครงการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ผู้ป่วยติดเตียงครับเริ่มดำเนินการตั้งแต่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็จะอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 รวมทั้งป้องกันแล้วก็ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคแก่กลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ
ครับ
บอกไปถึงที่พักอาศัยที่บ้านเลยนะ
อืมนะฮะ ก็ประชาชนกลุ่มดังกล่าวเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
หรือหน่วยบริการฉีดวัคซีนก็โดยมีผู้ที่สนใจลงทะเบียนฉีดวัคซีน 5,962 ราย เข้าเกณฑ์เกือบ
อืม
3,000 กว่ารายนะครับ
ครับ
ก็ทางกรุงเทพมหานครก็ดำเนินการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย 3,186 ราย
ครับ
อยู่ระหว่างดำเนินการอีก 187 ราย
ครับ
นะครับก็จะแบ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะครับ ส่วนการที่จัดทีมป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิด
อืม
เชิงรุกในชุมชนนะฮะดำเนินการค้นหาผู้ป่วยติดค้างในชุมชน
อ่า
เพื่อแยกผู้ติดเชื้อจากครอบครัวแล้วก็ชุมชน
ครับ
นะครับรวมถึงบริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ที่มีการระบาดสูงอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
นะครับตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนะฮะมาจนถึงวันที่ 11 กันยายนเนี่ย
อ่า
ทั้งสิ้นเนี่ย 4,515 ชุมชน
อืม
ผู้ได้รับบริการไปแล้วเนี่ย 228,328 ราย
ครับ
ตรวจ ATK ก็ถึงบ้านเลยนะฮะ ตรวจ ATK ก็ 70,112 ราย
ครับ
นะครับก็มีทั้งผลบวกนะฮะ 6,570 ราย
อ่า
นะครับก็แยกเป็นทั้งผู้สูงอายุนะฮะผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเสี่ยงแล้วก็หญิงตั้งครรภ์
อืม
นะฮะ
ก็จะมีการนี่แหละครับเข้าระบบนะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อ
ใช่ครับ
Home Isolation 5,000 เกือบ 6,000 ราย
ใช่ครับ
นะฮะส่วนผู้ที่เข้าระบบCommunity Isolation ก็300กว่าราย
ใช่ครับ
ส่งต่อโรงพยาบาลก็เกือบ300รายอันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่11กันยาที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
ก็คือเข้าใจว่าโอ้โหอย่างคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ติดเตียงเราจะเพื่อ สามารถมาได้แต่ก็จะลำบากมากอ่ะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะถ้าอยู่ในตรอกซอกซอยที่แบบลึกสักหน่อยโอ้โหนี่ยิ่งลำบากหนักครับพี่ใหญ่
ไปนั่งวีลแชร์อะไรลำบากนะฮะ ทีมนี้แหละเข้าไปถึงที่เลยถึงบ้านเลยนะฮะ